สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากร้าน EV Dragon ครับผม วันนี้มาพบกับสกูตเตอร์ 2 ล้อ 350 วัตต์กำลังของมอเตอร์นะครับ สามารถปั่นได้ ตัวใหม่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ ที่ร้านตัวนี้ฟังก์ชันครบมากเลยนะครับ ทั้งไฟหน้า ไฟท้ายไฟเลี้ยวหน้าหลังครบจอดิจิตอลสวยงามนะครับ มีที่ปั่นด้วยนะครับ พร้อมกับ ทำที่ใส่แบตเตอรี่ ดูดีเก็บได้มาตรฐานขึ้นนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ โดยรวม นะครับ ตัวนี้ได้ล้อ 14 นิ้วนะครับ ตัวยาง 14 นิ้ว สีแดงสวยครับ สีแดงเป็นสีที่ลูกค้าซื้อ นะครับ เยอะมากครับ โอเค มาพร้อมกับรีโมท นะครับ ตัวนี้หน้าจอดิจิตอลนะครับ สวยมากนะครับ เปิดไฟเลี้ยว นะครับ มีไฟเลี้ยวติดที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟหน้านะครับ ก็จะมีไฟหน้าติดอยู่ตรงที่หน้าจอดิจิตอลด้วยนะครับ โอเค แต่ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นคันเร่งพร้อมกับระบบ สเกียร์นะครับ มีเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ มี3 speed ครับ speed 1ก็ประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 30 เกียร์2นะครับ อันนี้ก็เกียร์3สวยนะครับตัวนี้ ส่วนที่เก็บแบตเตอรี่นะครับทำมาใหม่นะครับ ตัวนี้มีกุญแจล็อกได้ มีกุญแจล็อกได้นะครับ แล้วก็เปิด นะครับ ก็จะมีที่ ยกแบตเตอรี่ออกมานะครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปลั๊กนะครับ ที่เสียบกับแบตเตอรี่ให้กับตัวรถ นะครับ ก็สามารถดึงตัวนี้ออกมา แล้วก็ยกแบตเตอรี่ออกมาได้เลยนะครับ ใช้งานง่าย นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไป นะครับ แล้วก็มีกุญแจ ล็อกได้นะครับ 350 วัตต์ มีที่ปั่น รุ่นใหม่นะครับ ไฟหน้าสวย นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าสวย นะครับ มาชมสินค้าที่ร้าน EV Dragon ได้นะครับ ขอบคุณครับ โอเค เปิดกุญแจดูสิ ให้ดูหน้าจอ เปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวขวาดู ไฟหน้า เปิดไฟเลี้ยวดิ ปิดไฟหน้าก่อน โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวา เปิดไฟหน้า โอเค บีบคันเร่งนะ โอเค ตัวนั้นมันมียกเลย